ดีค่ะ สวัสดีตอนเกือบเที่ยงของวันเสาร์ที่ 20 วันนี้มนพาลูกชายมาซ้อมบอลค่ะ หลังจากที่เมื่อวานทางสโมสรได้โทรมาบอกว่า ไม่อยากจะให้เด็กหยุดอยู่บ้าน เพราะว่าเขาเป็นสโมสรใหญ่ก็คือเซเรียบีอะไรเงี้ยนะคะ ตามที่มนเข้าใจอะเนาะ ก็คือเขาอยากให้เด็กมาซ้อมแล้วเมื่อวานนี้โทรมาบอกว่าให้กล้องนั้นต้องไปตรวจเชื้อ ไปแหย่จมูกอะนะ กล้องก็ไปผลปรากฏว่าทุกอย่างโอเค มนดีใจนะที่ว่าลูกอะได้ไปตรวจหาเชื้อแบบนี้ก็นั่นก็หมายถึงว่าเราพ่อแม่คนในครอบครัวมนสามีแล้วก็อเล็กซ์ก็ไม่มีเชื้อ มันก็เป็นผลพวงไปด้วย มันอาจจะคิดไม่เหมือนกันเนาะแต่โอเคนั่นแหละค่ะ ก็คือตอนนี้ลูกชายมนมาส่ง วันนี้มนขับรถมาเองค่ะ ขับรถมาจากตัวหมู่บ้านมนมาในตัวจังหวัดเครโมนาก็ประมาณ 50 กิโลนิดๆ ขับอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ขับมาแล้วตอนนี้กล้องเข้าไปเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเตรียมที่ว่าพร้อมจะซ้อมบอลแล้วนะหิวน้ำมาแอบดูลูกชาย เขามาแอบถ่าย อันนี้จะซ้อมแยกต่างหากนะจ๊ะ สู้ๆเด้อลูกเด้อ อันนี้ทั้ง3คนนี้เป็นปี 2007 นะคะ วันนี้มาซ้อมกับปี 2006 สนามข้างในนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ ตรงนู้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับที่ของโบสถ์อะ มนเรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะคะ เห็นไหม อาจจะมีต้นไม้มีอะไรบังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามนไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ เพราะเดี๋ยวลูกจะตื่นเต้นเนาะ แล้วเราก็ให้ความเคารพของครูฝึกด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องก้องด้วยเด้อ ลูกชายแม่มนนี่กำลังเดินน่ะนะคะนั่นไปแล้ว มองไม่เห็นชัดนิดนึง เห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ลูกชายหนู โอเค โอ้โหเก่งเว้ยลูก เราต้องให้กำลังใจลูกนะคะ เราไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยทำไม่ดีแล้วเราว่าไม่ใช่เราต้องให้กำลังใจลูกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องไอสิ่งไหนผิดเราก็ต้อง สอนนะเขาอะค่ะ การชื่นชมลูกคือการให้กำลังใจลูกนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราอะไรก็ชมแต่ลูกชมแต่ลูกไม่ใช่ค่ะ อันไหนทำไม่ดี เราก็ดุด่าได้อันไหน ทำดี คำชมจากพ่อจากแม่นี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มนภูมิใจในตัวลูกมากค่ะ ดูสิ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมายืนจุดนี้ได้นะคะนี่เด้อ